กินข้าวเสร็จแล้วก็มากินลูกแตงต่อนะคะเวลา
สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะแซบแก้วหูไหมคะตัวเท้าแต่เสียงดังมันนกวีดได้ยินไปถึง500เมตรค่ะ ลูกเล่าก็ไม่ได้น่ารักทุกวันนะคะ โดยเฉพาะวันนี้เจคอบก็มีงอแงมากเลย แล้วก็อยากให้แม่เล่นตลอดเวลาเลยค่ะ มันก็เลยเหนื่อยแต่ว่าโชคดี ที่แววได้ปลาส้มทอดสุกที่สั่งจากเมืองไทยมาค่ะแค่ฉีกซอง แล้วก็ใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน4-5 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ ใครจะว่าอ้วนก็ว่าไม่สนใจนะคะ ถ้าว่าต้องอ้วนเนี่ยว่าขอให้ได้กินของร่อยๆค่ะ ยิ่งของที่เราไม่ต้องมานั่งทำเอง ไม่ต้องมานั่งล้างชามเช็ดครัวเองพันนี้คือมันให้เหนื่อยเลยค่ะสำหรับเวลแล้วก็วันนี้เวลได้กะปิคั่วสุกมาด้วยนะคะ กับข้าวเต็มโต๊ะเลยค่ะ ตอนแรกว่าก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรว่าเข้าใจว่ามันเป็นมันเคยเจียนบ้านเราหรือว่าแบบ เคยคั่วแต่จริงๆเปิดออกมามันคล้ายๆเครื่องแกงหรือมันจะเป็นแบบอารมณ์ไว้คลุกกินกับข้าวอะค่ะว่าก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเพราะว่าสั่งมาครั้งแรกเหมือนกันแต่ว่าพอเปิดออกมาคือมันหอมมันหอมแบบเครื่องแกงแล้วก็เครื่องแน่นมากๆเลยค่ะนี่ข้างในก็จะเป็นเนื้อกุ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันเลยยิ่งตอนนี้เจคอบนอนกลางวันอยู่พอดีค่ะแม่มันจะกินให้ร้อยให้ได้แรงออกไปเลย มากินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวเรา จะชิม ปลาส้มนี้เลยก่อนนะ เดี๋ยวเราจะชิมอันนี้นะคะ นี่เขาบอกว่ามันเป็นกะปิคั่วสุกเราก็ไม่เคยกินนะคะ ก็เลยสั่งมาลองดูชิมดู กลิ่นไข่ เขาเรียกอะไรนะแกงใบชะพลูอะไรสักอย่าง เราจะคลุกข้าวชิมแรกนะคะหอมมากเลยค่ะ หอม กลิ่นร้อยมาก รสชาติเมื่อไร ไข่ แกง ไข่แกงคั่วกลิ้ง แต่มันจะมาในลักษณะจะหน้าคล้ายๆแบบ น้ำยาปู แล้วก็ถึงไข่ถึงพริกมากเลย ต่อดวง แต่ว่าเราลองชิมปลาส้มนี่เลยนะชิมใหญ่มากปลาส้มก็ ไม่รู้ ชิมตาวตำ เปิบมา เดี๋ยวว่าจะชิมเลยนะ เราก็เปิบนะคะปลาส้ม
ชิมสักคำก่อน ปลาส้ม เปรี้ยวนิดเดียว ไม่เปรี้ยวมาก ร้อยค่ะถ้าใครชอบแบบไม่เปรี้ยวมาก เราไม่ได้เอาไปย่ำนะคะวันนี้ เพราะว่ารีบ ถ้าใส่ลูกนาวใส่ดีปลีใส่หัวหอมยำก็ร้อยเหมือนกันแต่กินทอดๆแบบนี้ก็ อารมณ์คล้ายๆเชิงปลาเด็ดเดียวแต่มีความเปรี้ยวนิดหน่อย นี่น้ำพริกตาแดงค่ะวันนี้กับข้าวเต็มโต๊ะเลย เดี๋ยวชิมน้ำพริกตาแดงชิมไปอีกหน่อยน้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงก็เผ็ด ร้อยไม่หวาน แต่ชอบปลาส้มมากเลยเงี้ยเหนือจ้ะ วันนี้เป็นวันที่แบบเหนื่อยมากๆเลยลูกงอแงมาก โอ้ยอย่างแรง เอาชวนมากัน โซ่เปิดไม่ได้ <laughs> กับปีครัวซุกร้อยอย่างแรงหรือคนเนอะ กินข้าวเสร็จแล้วก็มากินลูกแตงต่อนะคะพี่น้อง เจ๊ก็ตื่นแล้ว พอแล้วนะ
กินเสร็จแล้วก็จะพาไปสนามเด็กเล่นค่ะ เด็กวัยนี้ไม่อยากอยู่บ้านแล้วอยากออกตลอดเวลาว่าก็อยากพาไปทุกวันนะคะ แต่อากาศไม่ค่อยดีวันนี้อากาศดีก็เลยจะพาออกไปค่ะ
รอแม่ด้วยเจ๊ก็รอแม่ด้วย ไป มาเร็ว มาเร็วมา ไปที่รถไป
Come, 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 come. Come, come. Come, come. Come, come, come. Go, go, go. Run, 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 run. <laughs> เออ Good job. มีการจับของตั้งกล้องเองด้วย Mm-hmm. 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 Come. Come. Good job. Good job. Good job. Come, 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 come. Hey, mommy help you. Hey, mommy help you. Come on. Mommy help you. Yeah, you can walk. Come here. Yeah, you can walk down. Come on. Come, come, come. That's fine. Mommy help you. You good. Good job. Can you turn? Good job. Good job.
Water. Water.
Here. This one's on here. Once I do this. Oh, okay, this is a pencil, and then this is the. So what's his name?
His name Jacob.
Jacob.
อือฮึ
Oh, there's somebody on my class that is named Jacob.